โปเกมอนที่สูงหรือตัวยาวที่สุดในโลกโปเกมอนจะมีตัวที่ท่านผู้ชมคิดไหมไปดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับเป็น Pokedex ตอนพิเศษอีกแล้วจ้านะครับก็จะไม่ได้เอาโปเกมอนแบบว่าเรียงตัวเรียงหมายเลขเรียงสายพันธุ์จากพวก Pokedex มาพูดคุยแต่จะมาในประเด็นที่ว่าโปเกมอนที่สูงหรือยาวตั้งแต่7เมตรขึ้นไปนั่นเองครับซึ่งครั้งหนึ่งผมเคยทำเป็นโปเกมอนที่แบบว่าหนัก 0.1 กิโลแล้วก็หนักประมาณ900กิโล up อะไรแบบนี้ไปแล้วนะครับซึ่งคลิปนั้นก็ลองไปดูกันได้นะมีท่านผู้ชมที่คาดเดาว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันน่าจะหนักขนาดนี้มันน่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะแต่ว่ามันก็มีน้ำหนักที่แตกต่างออกไปอะไรแบบนี้นะครับหรือบางตัวเนี่ยผมมีการเสริมเรื่องส่วนสูงเข้าไปในเรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับว่าเฮ้ยตัวมันหนักขนาดนี้แต่ความจริงแล้วมันสูงประมาณนี้นะอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งเรื่องราวการที่สูงการที่หนักเนี่ยไม่ใช่ว่าสัมพันธ์กันเสมอไปนะในความหมายคือโปเกมอนบางตัวครับต่อให้หนัก900กิโล up ก็ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องสูงแล้วก็มาติดอันดับในคลิปนี้นะครับผมและในทางกลับกันเนี่ยโปเกมอนที่สูงสูงบางตัวแบบสูงเป็น10เมตรอย่างเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องหนักเป็น 700-800 กิโลอะไรแบบนั้นซึ่งในคลิปนี้ผมเอาเกณฑ์ที่น่าจะเหมาะสมนิดนึงนะครับจะเจาะเรื่องของขนาดเป็นหลักเนี่ยผมคัดมาคุยทั้งหมด14ตัวด้วยกันครับซึ่ง14ตัวนี้ก็อ้างอิงจากข้อมูลของ Pokedex Thailand เลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ย14ตัวนี้บอกก่อนว่าไม่นับพวกร่างเคียวไดแม็กซ์เพราะว่าตอนทำของพวกตัวหนักเนี่ยก็พูดเหมือนกันนะครับว่าเคียวไดแม็กซ์เนี่ยมันจะหนักแล้วก็สูงเกินเบอร์มากๆก็เอาเป็นโปเกมอนทั่วๆไปละกันนะครับผมก็คืออาจจะมีร่างเมกาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับโดยผมก็คัดเกณฑ์ง่ายๆว่าเอาเป็นส่วนสูงจาก Pokedex เนี่ยที่มีระดับ7เมตรขึ้นไปไล่ไปนะครับก็ถ้าไม่รวมร่างเคียวไดแม็กซ์ได้14ตัวนี้ซึ่งท่านผู้ชมลองเดาซิว่าถ้าพูดถึงโปเกมอนที่สูงระดับ7เมตรขึ้นไป7เมตรนี่กี่คนเรียงตัววะประมาณ4คนใช่ไหมซึ่งประมาณ4คนเรียงกันอย่างนี้จะมีโปเกมอนตัวไหนบ้างนะก็ลองเดากันดูครับซึ่งแต่ละตัวผมก็อาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับโปเกมอนตัวนั้นเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะเจาะไปในเรื่องขนาดอย่างที่บอกนะแล้วก็เนื่องจากเป็น Pokedex ตอนพิเศษไม่ได้เจาะเกี่ยวกับโปเกมอนรายตัวรายสายพันธุ์รายแก๊งอะไรขนาดนั้นก็จะไม่มีการพูดถึง base stat ของมันนะโอเคถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมเข้าสู่ทีละลำดับกันเลยครับว่าจะมีตัวอะไรบ้างก่อนอื่นเลยเอาตัวที่มีความสูง7เมตรเป๊ะๆนะครับผมตัวที่7เมตรเป๊ะๆตัวแรกเลยก็คือเจ้าเรควอซ่านั่นเองครับเรควอซ่าเนี่ยเป็นโปเกมอนห้วงนภาธาตุมังกรแล้วก็ธาตุบินใช่ไหมครับซึ่งตัวของมัน7เมตรซึ่งมันดูตัวเล็กใช่ไหมครับท่านผู้ชมผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่ามันดูเล็กกว่าที่คิดนะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยทั้งไอ้สามเทพท้องนภาทะเลแล้วก็ผืนแผ่นดินมันควรที่จะตัวใหญ่มากกว่านี้ถ้าเกิดว่าเราดูในอนิเมะมาครับอย่างผมแถมให้เลยว่าตอนทำของ part ที่แล้วที่เป็นโปเกมอนที่หนักโคตรๆอย่างเงี้ยนะครับกราดอนเนี่ยสูงแค่ 3.5 เมตรเท่านั้นเองนะส่วนสูงจริงๆนับว่าเป็นครึ่งของเรควอซ่าได้เลยครับและซึ่งแม้ต่อให้เป็นเกนชิกราดอนก็สูงแค่5เมตรเท่านั้นเองครับตอนแรกผมก็คิดในใจว่ามัน50เมตรหรือเปล่าแล้วใน Pokédex เขียนผิดเป็น5เมตรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ความเป็นจริงก็5เมตรนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับเพียงแต่ว่ากราดอนมันหนักโคตรๆเลยนั่นเองครับส่วนเรควอซ่าเนี่ยถ้านับจากความยาวของร่างกายก็กว่ากราดอนประมาณ2เท่าอย่างที่ว่าไปนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าถ้ามีเรควอซ่ามาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีเมกาเรควอซ่าติดมานะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปรอลุ้นกันว่าเจ้าโปเกมอนแห่งท้องนภาตัวนี้ถ้าเป็นร่างเมกาแล้วมันจะมีขนาดเท่าไหร่ครับซึ่งตัวของมันเนี่ยก็เป็นโปเกมอนที่บินล่องไปล่องมาบนท้องฟ้าอย่างนี้นะครับแล้วก็มีตำนานเล่าขานเลยแหละว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะโด่งดังมากในเรื่องของการมาหยุดการต่อสู้การชิงแผ่นดินกับการชิงผืนทะเลของกราดอนกับไคโอกาในตำนานนั่นเองครับซึ่งไอ้2ตัวนั้นตีกันเรคอซ่าก็มาหยุดนะครับผมตำนานก็ง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองครับและตัวต่อมาก็7เมตรเป๊ะๆเหมือนกันครับผมนั่นก็คือดีอัลกาวงเล็บฟอร์มดั้งเดิมนะครับผมก็คือหน้าตาประมาณนี้นะทุกคนรู้จักเจ้าดีอัลกาอยู่แล้วนะครับผมในฐานะที่เป็นโปเกมอนธาตุเหล็กแล้วก็ธาตุมังกรซึ่งเป็นโปเกมอนผู้มีความสามารถในการควบคุมกาลเวลาได้เป็นอย่างดีตำนานมีการกล่าวไว้ว่าหัวใจของเดียลกามีการเต้นไปเวลาของจักรวาลนี้ก็จะมีการดำเนินไปนะครับซึ่งถือว่าเป็นโปเกมอนในตำนานที่มีสเกลพลังระดับควบคุมกาลเวลาได้อย่างนี้มันก็ต้องไม่ธรรมดานะครับแต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงฟอร์มดั้งเดิมของมันที่ว่ามันมีการปลุกพลังที่แท้จริงของมันออกมาจากแสงสว่างบางอย่างทำให้มันกลายเป็นร่างนี้ครับซึ่งถ้าเอาร่างนี้จริงๆของมันเนี่ยส่วนสูงของมันจะอยู่ที่7เมตรนะครับและทีนี้สงสัยไหมว่าถ้าเป็นร่างดั้งเดิมเนี่ยติดอันดับนี้ไหมนะครับไม่ติดนะครับผมถ้าเป็นตัวดีอัลกาที่เป็นร่างมังกรที่เราเห็นมาตั้งแต่ Gen 4นั่นนะครับสูงเพียงแค่ 5.4 เมตรเท่านั้นเองครับผมก็ถือว่าเป็นการปลดปล่อยพลังดั้งเดิมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ไปใช่ไหมกลายเป็นร่างที่มีพลังขนาดนี้รู้สึกว่า status ก็จะมีการแค่แบบสลับส่วนนะไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรขึ้นมากมายครับผมแค่ให้เห็นว่ามันก็มีฟอร์มที่เหมือนกับของแบบกีราติน่าอย่างนี้ที่สามารถคืนร่างดั้งเดิมของมันได้นั่นเองครับและตัวต่อมานะครับตัวนี้ก็คือเนครอสมาครับแต่ไม่ใช่เนครอสมาธรรมดามันคืออันตราเนครอสมาครับผมซึ่งอันตราเนครอสมานะครับก็จะเป็นโปเกมอนปริซึมธาตุพลังจิตแล้วก็ธาตุมังกรครับซึ่งเจ้านี่นะครับผมเป็นร่างที่มีการเปล่งประกายแสงซึ่งถ้าเป็นเนครอสมาดั้งเดิมที่เราเห็นกันตั้งแต่แรกนะครับมันจะเป็นคล้ายๆหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเป็นสีดำซึ่งอันนั้นนะครับเป็นร่างที่เขาสูญเสียแสงสว่างไปหลังจากนั้นนะเขาก็จะต้องมีการดูดซึมพลังแสงสว่างจากโปเกมอน2ตัวนั่นก็คือโซกาเลโอแล้วก็ลูนาอาร่านั่นเองครับซึ่งเมื่อเนครอสมาดูดกลืนพลังของโซกาเลโอเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นร่างแผงคอแห่งสนธยาและถ้าดูดกลืนพลังของลูนาอาร่าไปมันก็จะกลายเป็นร่างปีกแห่งรุ่งอรุณนั่นเองครับซึ่งเนครอสมาร่างสีดำเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นร่างที่มีความเจ็บปวดมากที่สุดแล้วนะครับกับการสูญเสียแสงสว่างทั้งหมดของร่างกายมันไปแต่เมื่อมีการดูดกลืนแสงสว่างของทั้ง2ตัวนั้นมาแล้วที่เป็นโปเกมอนแห่งแสงจันทร์แล้วก็โปเกมอนแห่งแสงสุริยันนั่นเองนะมันก็จะสามารถที่จะปลดปล่อยพลังงานของมันออกมากลายเป็นอันตราเนครอสมาตัวนี้ได้ซึ่งร่างนี้นะครับผมถ้าเอาตาม lore story เนื้อเรื่องแล้วในยุคปัจจุบันเขาบอกว่ามีการเปิดเผยร่างนี้ขึ้นมาในรอบ500ปีกันเลยทีเดียวครับซึ่งอันตราเนครอสมานะครับร่ายมาขนาดนี้มันสูงอยู่ที่ 7.5 เมตรนั่นเองครับผมก็ถ้านับความยาวของร่างกายดูแล้วก็จะยาวกว่าเรควอซ่ากับดีอัลการ่างดั้งเดิมร่าง origin เมื่อกี้ที่เล่าไปนั่นเองครับและตัวต่อมานะครับตัวนี้ไม่น่าเชื่อว่าติดอันดับมาได้นั่นก็คือโยวาชินั่นเองครับแต่ต้องบอกว่าเป็นโยวาชิร่างรวมฝูงนั่นเองนะซึ่งโยวาชิร่างรวมฝูงตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนปลาเล็กธาตุน้ำครับซึ่งการที่มันเป็นร่างนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเกิดจากความสามารถที่มีชื่อว่าฝูงปลานั่นเองครับซึ่งความสามารถฝูงปลาของโยวาชิเนี่ยจะทำให้เจ้าโยวาชิดั้งเดิมมีการขยับขยายร่างขึ้นมากลายเป็นโปเกมอนที่มีขนาดถึง 8.2 เมตรเลยทีเดียวครับซึ่ง 8.2 เมตรนี่คือยาวกว่าอันตราเนคอสมาเมื่อกี้ซะอีกนะครับผมซึ่งตัวของมันเนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วในการต่อสู้มันจะกลายเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถอันแข็งแกร่งมากๆแต่ทีนี้ข้อเสียก็คือว่าความสามารถฝูงปลานี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นโยวาชิเนาะโปเกมอนปลาอ่อนๆอย่างนี้เวลาที่มันโดนโจมตีแล้วก็สูญเสียพลังชีวิตไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้ตัวของมันเนี่ยกลับคืนมาเป็นปลาตัวน้อยๆเหมือนเดิมครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันรวมกันยังไงไม่รู้แหละโยวาชิประกอบร่างกันกลายเป็น 8.2 เมตรแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าตัวโยวาชิที่เป็นร่างเดี่ยวของมันเนี่ยมันมีส่วนสูงหรือก็คือความยาวร่างกายเพียงแค่ 0.2 เมตรเท่านั้นเองครับและตัวต่อมาเลยนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องพึ่งพาการประกอบร่างแต่เป็นการประกอบหินกันละกันนะครับนั่นก็คือเจ้าอีวาร์กนั่นเองครับอีวาร์กเป็นโปเกมอนงูหินธาตุดินแล้วก็ธาตุหินนั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมมันเป็นโปเกมอนงูหินที่มีขนาดถึง 8.8 เมตรครับซึ่งตัวของมันนี้นะครับก็มีมาตรฐานอยู่ที่เท่านี้แต่ว่ากันว่าขนาดของมันเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับบางครั้งเนี่ยอีวาร์กบางตัวมีการกินสารอาหารที่ดีหน่อยที่เยอะหน่อยอย่างนี้มันก็สามารถที่จะสูงได้กว่านี้หรือยาวได้กว่านี้แต่ถ้าตัวที่แบบสารอาหารไม่เพียงพออย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะส่วนสูงน้อยกว่านี้ก็ได้แต่เอาข้อมูลตาม Pokedex เนี่ย 8.8 เมตรเป็นค่าเฉลี่ยครับซึ่งก็ถือว่ายาวกว่าโยวาชิเมื่อกี้ด้วยนะครับแล้วก็ยาวกว่าเจ้าโปเกมอนในตำนานหลายตัวที่ผมเล่ามาเมื่อกี้เลยนะซึ่งตัวของมันก็ถนัดในเรื่องของการกินพวกหินแล้วก็มีการขุดดินได้อย่างนี้นะครับเคลื่อนที่ใต้ดินก็ถือว่าเร็วมากมีความเร็วถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับและตัวต่อมานะครับผมตัวนี้โอ้โหอยู่ในคลิปที่แล้วด้วยแล้วมาในคลิปนี้ด้วยนั่นคือเทคคังุยะครับเทคคังุยะเป็นโปเกมอนพุ่งทะยานธาตุเหล็กและธาตุบินนั่นเองครับถ้าเอาน้ำหนักของมันจริงๆอะครับมันหนัก 999.9 กิโลนะซึ่งอันนี้นะครับเป็นโปเกมอนที่หนักที่สุดในบรรดาแบบโลกโปเกมอนแล้วเนาะถ้าไม่นับร่างเคียวไดแม็กซ์บวกกับการที่ว่ามันเป็น Ultra Beast ซะด้วยซึ่งการเป็น Ultra Beast ของมันนี้นะครับมีน้ำหนักขนาดนี้ก็ไม่แปลกแล้วนะครับกับการที่มันดูเหมือนจะเป็นแบบลักษณะของยานอวกาศซะเหลือเกินแต่ทีนี้ส่วนสูงของเจ้าเทคคังุยะนะครับอยู่ที่ 9.2 เมตรครับผมซึ่งผมคิดว่าความสูงน่าจะนับจากส่วนแกนกลางของเขานั่นแหละครับซึ่งไอ้บ้องข้าวหลามที่ใช้เป็นเหมือนไอพ่นในการบินขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยก็น่าจะมีสัดส่วนที่พอๆกับร่างกายนะครับซึ่งตัวของมันก็มีพลังมหาศาลจริงๆนะครับสามารถบินขึ้นท้องฟ้าได้ด้วยการยิงไอพ่นซึ่งเป็นการยิงพลังที่เป็นเปลวไฟทั้งๆที่มันเป็นธาตุเหล็กที่ควรจะแพ้ธาตุไฟด้วยนะครับอันนี้ก็แซวเล่นนะเริ่มจะเห็นนะว่ามีโปเกมอนบางตัวที่ก็หนักโคตรๆก็แล้วนะครับแล้วยังสูงโคตรๆอีกอย่างเทคคังุยะตัวนี้นี่เองครับผมตัวต่อมานะครับตัวนี้ส่วนสูงยาวเท่ากับเจ้าเทคคังุยะเลยครับนั่นก็คือฮางาเนลนั่นเองครับฮางาเนลเป็นโปเกมอนงูเหล็กธาตุเหล็กแล้วก็ธาตุดินครับเป็นร่างวิวัฒนาการของอีวาร์กใช่ไหม ซึ่งอีวากเนี่ยเมื่อมีชีวิตอยู่อย่างนานนมร่างกายมีการแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็จะเปลี่ยนร่างกายไปที่มีความแข็งเป็นเหล็กกล้าและว่ากันว่าบางครั้งก็แข็งแกร่งเทียบเท่ากับเพชรได้เลยซึ่งความยาวของเจ้านี่อยู่ที่ 9.2 เมตรครับตอนอีวากเท่าไหร่ตอนอีวาก 8.8 ใช่ไหมครับซึ่งพอเป็นฮางาเนลปุ๊บก็ยืดออกมานิดนึงก็ประมาณนั้นครับแต่ทีนี้ความน่าสนใจมันคือน้ำหนักครับผมน้ำหนักของอีวากโดยเฉลี่ยใน Pokedex อยู่ที่210กิโลกรัมแต่ว่าของฮางาเนลขึ้นมาเป็น400กิโลกรัมกันเลยทีเดียวครับก็ไม่แปลกนะกับการที่ร่างเป็นเหล็กแบบนี้มันจะมีความหนักของร่างกายที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ครับและโปเกมอนตัวต่อมานะครับผมตัวนี้คือไคโอการ่างต้นกำเนิดครับผมหรือก็คือร่างเกนชินั่นเองซึ่งเจ้านี่นะครับเป็นโปเกมอนก้นทะเลธาตุน้ำครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นไคโอกาที่มีการปลุกพลังธรรมชาติดั้งเดิมของมันสู่การเป็นร่างนี้ซึ่งมีพลังในการที่จะสร้างพายุในท้องทะเลแล้วก็สามารถควบคุมทะเลได้อย่างสบายเลยครับเรียกว่าเป็นโปเกมอนที่เหมือนกับว่าสร้างผืนทะเลขึ้นมาแล้วก็มีการจำศีลอยู่ในทะเลบ้างแล้วก็บางครั้งออกมาตีกับกราดอนบ้างเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็จะมีเจ้าเรคคอซ่าตัวเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังไปมาหยุดมันนั่นเองครับซึ่งถ้าเป็นไคโอก้าร่างต้นกำเนิดนะส่วนสูงของมันเนี่ยโปเกเด็กซ์จะให้ไว้ที่ 9.8 เมตรครับผม <laughs> ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกับของกราดอนมันยาวเกือบ2เท่าของกราดอนเลยนะเพราะว่ากราดอนร่างต้นกำเนิดสูงแค่5เมตรหรือตัวยาวแค่5เมตรเท่านั้นเองด้วยครับทีนี้ขอแถมให้ก็คือถ้าเป็นไคโอก้าร่างธรรมดาของมันนะครับผมก็จะมีความสูงอยู่ที่ 4.5 เมตรครับซึ่งเท่ากับว่าพอปลดปล่อยพลังคืนกลับเป็นร่างต้นกำเนิดของมันเมื่อบรรพกาลมาแล้วมันมีขนาดที่เพิ่มขึ้นถึง2เท่ากว่าๆกันเลยนะและโปเกมอนตัวต่อมาจะขึ้นหลัก10เมตรกันแล้วนะครับผมตัวนี้คือเมกาฮากาเนลครับโอเคเป็นอันว่าร่างวิวัฒนาการของอีวากทุกร่างติดอันดับของคลิปนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองครับเมกาฮากาเนลก็เป็นโปเกมอนงูเหล็กธาตุเหล็กแล้วก็ธาตุดินนั่นเองครับซึ่งส่วนสูงก็จะมีการยืดออกมาเป็น 10.5 เมตรนะครับแน่นอนว่าเมื่อเปลี่ยนร่างจากของฮากาเนลก็ยืดอีกนิดนึงนะครับแต่น้ำหนักก็ไปอีกแล้วครับผมจากการเป็นร่างเมกาดั้งเดิมเนี่ยตัวฮางาเนลหนัก400กิโลแต่พอเป็นเมกาฮากาเนลปุ๊บน้ำหนักอยู่ที่740กิโลกันเลยครับซึ่งเจ้านี้ก็จะเป็นโปเกมอนที่มีพลังเหล็กกล้ามหาศาลที่ไหลเวียนอยู่ในตัวของมันซึ่งมันก็มีความสามารถในการที่จะขุดดินไปอยู่ลึกๆนะครับเพราะว่ายิ่งดินลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งมีสารอาหารที่เพียงพอต่อร่างกายของเมกาฮางาเนลตัวนี้ครับโดยว่ากันว่านะบางทีเนี่ยมันขุดลึกจนไปอยู่ห่างจากกึ่งกลางโลกแค่1กิโลเมตรครับผมซึ่งใกล้แกนโลกขนาดนั้นเนี่ยแล้วร่างกายของมันทนได้ก็ต้องบอกว่าตัวของมันที่ใหญ่ยาวยืดขนาดนี้แล้วก็หนักมหาศาลขนาดนี้เนี่ยจะมีศักยภาพในการไปถึงจุดนั้นก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนั่นเองครับและโปเกมอนตัวต่อมานะครับไอตัวนี้ยาวกว่าเมกาฮากาเนลอีกนะนั่นก็คือเมกาเรคควอซ่านั่นเองครับเมกาเรคควอซ่าเป็นโปเกมอนห้วงนภาธาตุมังกรแล้วก็ธาตุบินเนาะซึ่งจากของเรคควอซ่าที่ยาวประมาณ7เมตรนะครับคราวนี้เพิ่มความยาวขึ้นเป็น 10.8 เมตรด้วยกันครับผมซึ่งเมกาเรคควอซ่านะครับที่จริงแล้วเนี่ยต้นกำเนิดของพลังหรือรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยจะมีความละม้ายคล้ายกับเกนชิกราดอนแล้วก็ไคโอกาที่เป็นร่างต้นกำเนิดด้วยนั่นแหละนะครับแต่ข้อมูลยังค่อนข้างแอบคลุมเครือนิดนึงว่าไอ้2ตัวนั้นดั้งเดิมแล้วเนี่ยมันเป็นร่างเดิมไงแล้วก็ มีการสูญเสียพลังไปกลับกลายเป็นร่างที่เราเห็นกันในของ Gen 3 ตอนแรกก่อน แล้วก็มีการมาปลดพลังใน Gen 6 ใช่ไหมครับส่วนเมกาเรคคอซ่านะครับข้อมูลเขาเขียนว่าเกิดจากการที่เรคคอซ่ามีการกินอุกกาบาตที่อยู่ในชั้นโอโซนเป็นอาหารแล้วก็เกิดการวิวัฒนาการเป็นร่างที่มีความเป็นจักรกลของพลังร่างกายเป็นร่างที่มีพลังของอุกกาบาตที่สะสมเข้าไปในร่างกายจึงปลดปล่อยออกมากลายเป็นพลังนี้นั่นเองครับซึ่งผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าถ้าพูดถึงกราดอนไคโอกาแล้วก็เรคคอซ่าเนี่ยส่วนสูงตาม Pokedex ก็คือส่วนสูงตาม Pokedex ครับคงเอาไปอ้างอิงกับสิ่งที่เราได้เห็นกันในอนิเมะไม่ได้นะครับเพราะว่าในอนิเมะผมก็ยังยืนยันว่าตัวของพวกมันยาวใหญ่กว่าที่เราคิดไม่น่าจะอยู่แค่10เมตรซึ่ง10เมตรเนี่ยอาจจะเป็นแบบภาพในเกมที่แบบว่ามาเผชิญหน้ากับตัวเอกอย่างเราแล้วก็ขนาดมันจะได้ไม่มีการแตกต่างกันมากขนาดนั้นอะไรประมาณนั้นนะเนาะและโปเกมอนตัวต่อมานะครับตัวนี้ก็คือนัสซี่ร่างอาโรล่านั่นเองครับนัสซี่ร่างอาโรล่าเป็นโปเกมอนมะพร้าวธาตุพืชและธาตุมังกรครับซึ่งเจ้านัสซี่ร่างอาโรล่านะครับคือแค่ผมคิดชื่อคลิปนี้นะว่าจะทำโปเกมอนที่ติดอันดับ top ตัวสูงๆอ่ะ <laughs> ภาพที่ผมคิดก่อนไอ้พวกโปเกมอนในตำนานทั้งหลายเลยคือเจ้านัสซี่ร่างอาโรล่านี่แหละครับนัสซี่ร่างอาโรล่านะครับถ้านับความสูงแบบเป๊ะๆนะตัวของมันเหมือนจะมีความยาวมากกว่าเมกาเรควอซ่าอีกครับคือนัสซี่เนี่ยสูง 10.9 ครับผมแต่เมกาเรควอซ่าเนี่ยสูง 10.8 โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นความภูมิใจของชาวอาโรล่านะเป็นโปเกมอนที่มีความเป็นต้นมะพร้าวสื่อถึงความเป็นโปเกมอนที่มีเอกลักษณ์นะครับมีความสง่างามเวลาไปเดินชายหาดหรือไปเดินป่าที่แบบอยู่ใกล้ๆทะเลอย่างเงี้ยก็จะเห็นหัวของเจ้านัสซี่ร่างอาโรล่าตัวนี้ยื่นออกมาสูงตั้งงานเป็นสง่านั่นเองครับโดยกระทั่งว่าโปเกมอนเทรนเนอร์ที่อยู่ในพื้นที่อื่นแบบนี้เขาก็มีการเดินทางมาที่อาโรล่าเพื่อที่จะจับเจ้านัสซี่ร่างอาโรล่านี้ไปเป็นคอลเลกชันด้วยนะครับเพราะว่านัสซี่ทั่วๆไปที่อยู่ภูมิภาคอื่นอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นนัสซี่ที่ตัวไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นั่นเองครับและตัวต่อมานะครับผมตัวนี้อยู่ใน gen ล่าสุดของเราเลยนั่นก็คือเจ้าเฮรัชเชอร์นั่นเองครับเฮรัชเชอร์เป็นโปเกมอนปลาดุกยักษ์ธาตุน้ำครับซึ่งเจ้านี่นะครับผมถ้าเอาส่วนสูงของมันหรือความยาวร่างกายของมันโอ้โหตัวยาวมาก 12 เมตร คือเหมือนกับว่าเป็นโปเกมอนปลาขนาดใหญ่นะถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นภาค Scarlet Violet มาแล้วเราจะเห็นว่ามันแหวกว่ายอยู่ในน้ำทะเลอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เราต้องไปต่อสู้กับมันโดยที่ว่ามันมีความเป็นโปเกมอนไททันประมาณนึงด้วยนะตัวโคตรใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งตามข้อมูลของมันแล้วเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่มีความตะกละชอบหากินในพื้นที่ท้องทะเลแบบนี้นะครับแต่ว่าความที่ตะกละของมันเนี่ยมันหาอาหารไม่ค่อยเก่งครับผมมันจึงต้องมีคู่หูตัวหนึ่งไว้คอยจับเหยื่อมาถวายแด่เฮรัชเชอร์ซึ่งเป็นเหมือนกับเพื่อนกันมากกว่านะไม่ได้เป็นแบบว่าข้ารับใช้อะไรของเจ้าเฮรัชเชอร์ครับโปเกมอนตัวนั้นมีชื่อว่าชาริทัตสึครับผมชาริทัตสึเนี่ยก็จะเป็นโปเกมอนที่ออกเป็นแนวแบบคล้ายๆซูชินะไอตัวนี้มันจะเป็นตัวเล็กไงตัวเล็กแล้วก็มีความสามารถในการแหวกว่ายไปจับนู่นจับนี่มาให้เฮรัชเชอร์กินได้ซึ่งตัวของมันก็ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการหาเหยื่อมาสนองความตะกละของมันอย่างนี้นะครับนอกจากเฮรัชเชอร์จะไม่ได้มองว่าเฮ้ยชาริทัตสึเป็นแค่ลูกน้องนะอะไรเงี้ยมันยังมองว่าเป็นเพื่อนที่ดีและในบางครั้งเนี่ยมันรู้สึกสำนึกในบุญคุณมากๆที่ ชาริทัตสึเนี่ยเอาของดีๆมาให้มันกินนั่นเองครับเพราะตัวของมันเองก็ยอมรับนะว่าตัวของมันใหญ่นะแต่ว่ามันหัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับผมจำเป็นต้องพึ่งพาโปเกมอนตัวอื่นและถึงแม้จะเป็นโปเกมอนที่ตัวเล็กกว่ามันมันก็ไม่รู้สึกเสียศักดิ์ศรีแต่อย่างใดครับเฮราเชอร์เนี่ยมีความยาว 12 เมตรซึ่งถ้าดูมาถึงตรงนี้ผมก็จะบอกท่านผู้ชมได้แล้วว่าเจ้าเฮราเชอร์เนี่ยติด top 3 แล้วนะครับทีนี้ผมก็แถมให้ได้ว่าชาริทัตสึที่เป็นเพื่อนที่แสนดีของเจ้าเฮราเชอร์เนี่ยมันมีขนาดเพียง 0.3 เมตรเท่านั้นเองครับเรียกว่าห่างกันเป็น 10 เท่านะแต่ว่าก็มาช่วยดูแลเจ้าโปเกมอนปลาดุกยักษ์ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีครับแล้วต่อมานะครับผมโปเกมอนที่ใหญ่ยาวเป็นอันดับที่ 2 ของโลกโปเกมอนนั่นก็คือเจ้าเวลโอนั่นเองครับเวลโอเป็นโปเกมอนวาฬทุ่นธาตุน้ำนั่นเองครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำเกี่ยวกับมันไปแล้วนะครับเป็นโปเกเด็กเจาะเรื่องข้อมูลไปเลยว่ามันเป็นโปเกมอนวาฬที่มีโปรไฟล์อะไรยังไงบ้างท่านผู้ชมก็ไปดูรายละเอียดตรงนั้นได้แต่บอกก่อนว่าโปเกมอนตัวนี้ดั้งเดิมแล้วมันเคยเป็นอันดับ1มาก่อนครับแต่ตอนนี้มันร่วงมาเป็นอันดับ2แล้วในฐานะโปเกมอนที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดนั่นเองครับย้ำนะครับว่าใหญ่ในที่นี้โลกโปเกมอนเขามักจะอธิบายในเชิงของการที่มีขนาดที่ยาวมากที่สุดนั่นเองแต่ถ้าเอาน้ำหนักจริงๆแล้วนะครับเจ้านี่มีน้ำหนักอยู่ที่398 กิโลกรัมเท่านั้นเองครับซึ่งถ้าเทียบแล้วที่ผมเคยทำ900นี่คือยังไม่ถึงครึ่งของ900เลยนะครับถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีขนาดใหญ่นั่นแหละนะแต่ว่ามวลของมันอาจจะไม่ได้แน่นมากขนาดที่ว่ามันจะหนักอะไรขนาดนั้นได้ครับเอาจริงๆก็คือเบากว่าฮากาเนลซะด้วยซ้ำนะซึ่งขนาดที่ใหญ่โตของเจ้าเวลโอนะครับก็สามารถที่จะกระโดดบนพื้นทะเลแล้วก็ทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่หรือเกิดคลื่นแรงกระแทกโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ที่ท้องทะเลหรืออยู่บนฟ้าได้เลยทีเดียวครับนอกจากนั้นแล้วยังเป็นโปเกมอนแบบตัวใหญ่ชื่อเสียงโด่งดังใช่ไหมแล้วก็พวกบริษัทท่องเที่ยวต่างๆนานาที่จะจัดทัวร์อย่างเงี้ยเขาก็มักจะเอาเจ้าเวลโอเนี่ยใส่ไว้ในโปรแกรมนะครับว่าจะต้องพานักท่องเที่ยวไปดูแบบเวลโอที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนะอะไรแบบนั้นครับซึ่งก็ปลอดภัยนะเพราะว่าตัวของมันก็ไม่ใช่โปเกมอนที่ชอบทำร้ายคนอื่นขนาดนั้นครับและต่อมาเป็นอันดับที่1ครับผมนั่นก็คือมุเกนไดนานั่นเองครับมุเกนไดนาเป็นโปเกมอนกีก้าธาตุพิษและธาตุมังกรซึ่งเจ้านี่นะครับผมติดอันดับของคลิปโปเกมอนที่หนักที่สุดด้วยนะนั่นก็คือหนักอยู่ที่950กิโลครับส่วนสูงของมุเกนไดนานะครับเอาแบบความยาวทั้งหมดของมันอยู่ที่20 เมตรครับผมตอนแรกแม่งเห็นว่ามาทำลายสถิติของเวลโอไปนึกว่าจะมีขนาดแบบไม่ทิ้งกันมากนะครับ 15-16 เมตรอะไรแบบนี้ไหมโอ้โหแต่ยาว20 เมตรอย่างนี้ก็สมแล้วนะครับที่เป็นโปเกมอนที่อยู่ในภูมิภาคกาล่าที่มีพลังอันมหาศาลปลดปล่อยอนุภาคกาล่าที่ทำให้โปเกมอนสามารถวิวัฒนาการเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์ได้นั่นเองครับซึ่งตัวของมูเกนไดนาก็จะมีเป็นส่วนแกนอกของมันที่มีการดูดซับพลังงานที่พวยพุ่งออกมาจากผืนแผ่นดินของภูมิภาคกาล่าซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ยังเป็นโปเกมอนที่นักวิจัยต่างๆก็ยังศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับพลังที่แท้จริงของมันอยู่นะครับว่ามันมีพลังอะไรที่ยังแฝงอยู่แล้วก็จะนำมาใช้ประโยชน์กับมนุษยชาติได้ในทางที่ดียังไงบ้างเพราะแน่นอนแล้วตอนนี้พอจะรู้แล้วว่าพลังของมันทำให้เกิดเป็นแบบร่างเคียวไดแม็กซ์ได้ใช่ไหมครับและตัวของมันก็มีความสามารถในการกลายเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์ซะเองด้วยซึ่งขนาดก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าไอตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่โตมหึมาขนาดไหนเนาะแต่ว่าพูดกันในร่างของมูเกนไดนาที่ถ้าเกิดว่าใครเคยดูในอนิเมะภาคเจอร์นี่มาแล้วก็จะเห็นว่ามันก็เป็นโปเกมอนที่มีขนาดใหญ่โตประมาณหนึ่งนะซึ่งถ้าดูองค์รวมร่างกายยาวขนาดนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ทีนี้ความน่ากลัวของมันก็อยู่ที่น้ำหนักอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าโอ้โหมันมีมวลอะไรหนอที่ทำให้หนักได้ถึง 950 กิโลกรัมขนาดนี้นะก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับโปเกมอนที่มีส่วนสูงยาว 7 เมตรขึ้นไปซึ่งบางครั้งผมอาจจะเรียกส่วนสูงบ้างความยาวบ้างอะไรพวกนี้เนาะเพราะว่าบางตัวเนี่ยเรียกว่ามันอยู่ในพื้นของแนวนอนอย่างนี้เขาก็คงวัดความยาวจากหัวไปหางและทีนี้เนี่ยเขาก็บันทึกให้มันเป็นคำศัพท์ร่วมกันที่อยู่ใน Pokedex เป็นคำว่าส่วนสูงนั่นเองแหละครับเป็นยังไงบ้างครับผมจาก14ตัวที่ผมเล่ามามีตัวที่ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะมีหรือเปล่าหรือบางตัวไหนที่ท่านผู้ชมคิดว่าไม่น่าจะมาอยู่ในคลิปนี้ได้แล้วมันโผล่มาอย่างนี้ท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้ได้นะครับแล้วก็ในฐานะที่เป็นโปเกมอนที่มีขนาดใหญ่โตมากที่สุดแบบนี้นะครับผมจากส่วนสูงเนาะท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ